คอเนี่ยมันมีการยืดตัวขึ้นแล้ว
ครับคุณหมอสุวัตรแนะนำตัวก่อนนะฮะแนะนำตัว
ครับเป็นลูกศิษย์อาจารย์ศิริรัตน์ครับ
อ๋อโอเค
วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการบริหารต้นคอนะครับ
โอเคครับครับ
ที่แก้เรื่องของการปวดคอหรือออฟฟิศซินโดรมหรือว่าชามือ
ครับครับ ได้เลย
นะครับแล้วก็ท่าแรกนะครับก็คือการเอามือวางที่ ศีรษะอย่างนี้นะครับ
ประสาน
แล้วก็หายใจเข้าแล้วรู้สึกว่าเรามีการดึง รู้สึกว่าเราดึงศีรษะเราขึ้นไปจินตนาการขึ้นไปแล้วหายใจเข้าลึกๆนะครับ ยกมือขึ้นช้าๆนะครับแล้วก็ ค้างไว้นะครับเท่าที่เราจะค้างได้ หายใจออกเอามือลงช้าๆนะครับเอามาพักที่ศีรษะของเรานะครับ หายใจเข้าใหม่ครั้งหนึ่ง เหมือนเราดึงศีรษะเราขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
คุณหมอไม่หันหน้าฝั่งนี้หรอครับ
ค้างไว้ ครับ ค้างไว้นะครับ
<laughs> อ่าครับครับครับ
แล้วก็เอามือพัก ลงมาแล้วพักที่ศีรษะ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับหายใจเข้าลึกๆ ขึ้นช้าๆค้างไว้นะครับ แต่จะรู้สึกถึงลมที่มันวิ่งอยู่ในเส้นคอเรานะ
อืม
ค่อยๆลง
ครับ
ทำอย่างนี้นะครับประมาณ10 ครั้ง
โอ
นะครับแล้วเราก็พักแขนนะครับแล้วเราก็จะเริ่มท่าที่2ครับ
้ โอเคจบอันนี้จบท่าหนึ่งแล้วนะฮะ
ท่าที่ 2 ก็เป็น ท่าที่2ก็เอามือวางไว้เหมือนเดิม
โอเคครับ
นะครับ แต่ว่าให้เอาแขนเนี่ยที่มันห่ออยู่เนี่ยให้มันเอาสะบักมาชิดกัน นะครับดูจากข้างหลังนะครับหายใจเข้าเหมือนกัน
อืม หายใจเข้าเอาสะบักชิดหลังนะครับ
ครับแล้วก็หายใจออกแล้วก็ผ่อนลงมาเบา
อ๋อครับครับ
ปวดเจ็บหัวไหล่
ๆหายใจเข้านะครับ ชิด
ดันมาด้านหลังนะครับอืมครับ
ดันมาข้างหลัง แล้วก็ออก
คุณครูเนี่ยนะเป็นคนที่พยายาม
ครับ ทำอย่างนี้10 ครั้งเหมือนกัน
อ๋อท่านี้10ครั้งกันนะครับโอเค
ครับ ท่าที่ 3เนี่ยเป็นท่าที่เราใช้บริหารข้อต่อหัวไหล่แล้วก็สะบักแล้วก็เส้นคอนะครับก็คือท่าเขาเรียกว่าท่าหวีผมหรือท่าเสยผมนะครับ
อ๋อ
ก็คือเราจะใช้มือขวาเนี่ย
ครับ ต้องมีอุปกรณ์ประกอบไหมครับ
ให้หันไปทางซ้าย นะครับแล้วเราก็เอามือเนี่ยคล้ายๆอย่าออกแรงมากนะครับให้มืออ่อนๆนะครับแล้วก็หมุนรอบศีรษะ คล้ายๆเราเนี่ย เรากำลังเสยผมอย่างนี้นะครับ
อืม
เสยผม
นี้เราถือหวีดีไหมครับหมอถือหวีไปด้วย
ครับ <laughs> มือนี่อ่อนๆนะครับแล้วรู้สึกว่า ทำท่านี้แล้วก็เส้นตรงนี้จะตึงๆนิดๆนะครับมือขวาหันทางซ้าย
มือขวาหันทางซ้ายครับ
ท่าเสย ครับ แล้วก็
หันหน้าทางซ้าย
หายใจ หนึ่งรอบนี่คือหนึ่งรอบการหายใจเอาหายใจเข้าไปร่วมด้วยนะครับมันจะได้รู้สึกถึงลมที่วิ่งผ่าน
หายใจด้วยนะครับ
อันนี้หนึ่งรอบการหายใจ ทำอย่างนี้ประมาณ10 ครั้งเหมือนกัน เปลี่ยนข้าง
โอเค
มือซ้ายหันทางขวา
มีซ้ายหันทางขวา
ครับบางทีดังกึกเลยนะครับเส้นเราเริ่มยืดมันก็ยืดเส้นคอขึ้นไป แล้วก็ข้อต่อหัวไหล่สะบักจะถูกการเคลื่อนไหวแล้วก็ทำให้เกิดการยืดตัว
อืม
ทำอย่างนี้10 ครั้งหนึ่งรอบการหายใจ
ครับ ตอนทำนี่ควรจะยืนหรือนั่งได้ไหมคุณหมอ
นั่งก็ได้แต่ยืนดีกว่า
นั่งได้ ยืนดีกว่านะครับ
นะอันนี้ทำ10 ครั้งแล้วท่าสุดท้ายคนเราเนี่ยบางทีมันล้างกันหมดแล้วเราชอบเขียนหนังสือเล่นคอมหรืออะไรเงี้ยกล้ามเนื้อมัดข้างหน้านี่มันจะรัด กล้ามเนื้อเราในร่างกายมันร้อยร้อยต่อกันเพราะนั้นมันรัดมันก็รัดคอคอเราก็จะกดลงมาเพราะนั้นท่าต่อไปคือการขยายหรือว่าการบริหารกล้ามเนื้อตรงนี้แล้วก็
อืม
การบริหารหัวไหล่
ครับครับ
หายใจเข้าแล้วก็หมุนไหล่กลับมาข้างหลัง
หมุนไหล่กลับมาข้างหลังครับ อืม
ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
สี่ท่านะครับสี่ท่านี้เป็นสี่ท่าที่จะทำให้กล้ามเนื้อข้อต่อหัวไหล่และสะบักเนี่ยเกิดการคลายตัวทำทุกวันทุกวันเนี่ยกระดูกคอแล้วก็กล้ามเนื้อที่อยู่ที่คอเนี่ยจะแข็งแรง
ครับ ครับท่าละ10 ครั้งนะครับ
ประมาณ 10 ครั้งหรือว่าบวกลบได้แล้วแต่กำลังครับ
ได้ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ